สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม Storm ชีวิตที่ใช่อย่างที่ใจชอบ อิ่มท้องกันด้วยสปาเกตตี้แบบโฮมเมดฝีมือตัวเองกันไปแล้วอ้วนกับพี่จ๊ะจ๋าเลยขอนั่งเมาส์กันตามประสาสาวๆที่มุมน่ารักที่สุดในบ้านของพี่จ๊ะจ๋ากันหน่อยนะคะเพราะว่ามุมนี้เนี่ยขอบอกว่าเจ้าของบ้านเขานำเสนอมากๆเพราะว่าเป็นมุมโปรดของเขาเลยล่ะค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของการทอล์กนะคะ กับนักแสดงสาวของเรานะคะ น้องอวนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วเฮ้ยพี่จ๋าโอเคน่ารักมาก
ป้า จริงเหรอ
สีเขียว สีพาสเทลอ่ะชอบอ่ะ
แต่พี่
สีมัน
สีแมทกับพี่ไหม
สีอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ
อ้วนได้ของทุกอย่างในบ้านพี่
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาจ้างคนมายกเขา
ว่าไปแล้ว
หมวก อันนี้เราก็แบบว่านิดนึง
อยู่บ้านพักที่ริมทะเลค่ะแบบว่าลากูน
เพราะแบบ เราไม่ได้ไปไหนเราก็จะแบบใส่หมวกให้รู้สึกเหมือนเราไป
ใช่ จริง จะบอกว่าเวลาที่อยู่บ้านนะแล้วแบบวันไหนที่อยู่บ้านเต็มๆเมื่อช่วงปีก่อนที่ทำบ้านเสร็จแล้วพี่ก็นั่งแต่งตัวแล้วก็อยู่ในบ้านว่าเออวันนี้ไปงานราตรีมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ามีค็อกเทลตอนบ่ายพี่ก็สั่งมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็สั่งพวกปลาเผากุ้งเผาอะไรมากินแล้วก็แต่งชุดทะเลทะเลแล้วก็อยู่บ้าน
พร้อมพร้อม คือแบบเรียนนักแสดงเต็มที่เป็นสีอะไร
คอนเซปต์ของบ้านพี่เนี่ยคือเป็นวินเทจสีขาว
อ่า
แบบแล้วก็จะมีคือคือพี่ให้พื้นมันโทนขาวเอาไว้ แล้วก็เติมสีสัน
อืม
ลงไปในบ้านตามจุดเช่นดอกไม้ เช่นแบบของตกแต่งที่เป็นสีสันอะไรเงี้ยจริงๆพี่ว่าชีวิตของคนเราอ่ะก็คือสีสันที่เติมลงไปในในความขาวของบ้านอะไรเงี้ยค่ะบ้านที่ไม่มีคนอยู่เหมือนบ้านที่ไม่มีสีสัน
อืมอืม เออ
ในขณะเดียวกันบ้านของพี่เนี่ยก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาที่มีคนอยู่มีพี่มีน้องสาวมีคุณยายคุณแม่อยู่รวมกันเนี่ยมันจะแบบ เป็นสีรุ้งที่มัน
ผู้หญิงหมดเลยใช่ไหม
เป็นผู้หญิงมันสนุกมากมันจะมีคนละมุมคนละมูดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าแต่ก็แบบมีมุมบางทีก็ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะบางบางอย่างอาจจะความคิดไม่ตรงกันแต่มันก็
ไม่ตรงแต่ว่าก็สนุกดีนะ
เนาะ
พี่ว่าเพราะว่าบางคือบางครั้งเวลาที่เราอยู่คนเดียวในบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะได้อีกมุมหนึ่งที่สงบ หรือบางทีเราเห็นข้าวของที่เขาทิ้งเอาไว้ก่อนไปทำงานก่อนไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีใครสักคนหนึ่งที่
อืม เออ
ที่รู้ว่าเราจะเหนื่อยเพื่อใครอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อบอุ่นอบอุ่นมาก
คือบ้านเนี้ยคือมีคุณยาย
คุณยายเป็นป่ระมุขคุณแม่รองลงมา
คุณแม แล้วก็น้อง
น้องสาวเป็นแจ๋ว
คือสี่สาว
สี่สาวเข้าพัก
แล้วใครทำงานบ้านนะใครทำงานบ้านทำงานบ้าน
ก็ช่วยกันค่ะ
อ๋อทำช่วยกัน
ช่วยกัน ช่วยกันค่ะก็คือแล้วแต่คือห้องห้องใครก็ห้องมัน
ถอดหมวกก่อน อ๋อแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นน้องสาว
น้องสาวไม่ทำ
แต่ห้องนี้เล็กสุดทำง่ายสุด
ใช่เย่
ห้องใต้หลังคานี่เอง
แต่ห้องพี่เนี่ยจะมีคนคนช่วยทำเยอะที่สุดนะเพราะว่าเขาจะรู้ว่าพี่ทำงานแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม เป็นแบบว่าหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้
ใช่เขาก็จะคอยแบบเช่นห้องน้ำอย่างเงี้ยคุณยายก็จะคอยช่วยดูแล ห้องเขียนหนังสือหรือเตียงคุณแม่ก็จะช่วยดูแลส่วนน้องสาวเนี่ยก็จะคอยช่วยแบบว่าเก็บพวกแบบเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยให้พี่
อืม อืม อ๋อ ของเรี่ยราดที่เราวางไว้ตอนที่เรากลับมาทำงานแล้วเราเหนื่อยเราก็แบบสลัดทุกอย่างทิ้ง
ของเล่นที่เเราไว้ แล้วพอเก็บปุ๊บเนี่ยก็หาไม่เจอแล้วเพราะว่าอยู่ในห้องน้อง
<laughs> น้องเอาไปใช้ เออนี่ โอ้นี่ตอนตอนแรกนั่งรอพี่จ๋าอยู่แอบไปแอบรู้ แอบรู้อันนี้มา
ไว้
นี่โหย
น่าเกลียดมาก
น่าเกลียดอะไรอ่ะ คือเนี่ยแบบ คือยังไงอ่ะ เป็นอีกลุคหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนขอเปิดก่อน นานๆทีจะได้เห็นพี่จ๋าลุคแบบนี้นะ คือ วันนี้มาเยี่ยมบ้านก็เลยอดใส่บิกินี่ จริงๆอยากใส่ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ให้ใส่
อยากมาก คืออยากใส่บิกินี่มาก
<laughs> อยากใส่บิกินี่ออกรายการ girlfriend มากเลย แต่ว่าแบบโอ๊ยไม่ให้ใส่เพราะว่าวันนี้เรามาบ้านก็จะใส่ก็แบบไม่มีเหตุผลไง ก็เลยแบบว่า
เอารูปที่พี่ใส่บิกินี่มาโชว์แทน
มาโชว์แทน <laughs> เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ save save เวลา
พี่ ชอบชอบอันนี้ที่สุดนะ
เออ แต่สวยนะเนี่ย
ดูเป็นดูเป็นพี่ที่สุดเลยอะ
ไหนอันเนี้ยเหรอคะ
เออ
แล้วเวลาไปโพสอย่างเงี้ยรู้สึก
เขินมากเขินมาก
เขินนะเออเพราะพี่จ๋าจริงๆแล้วเป็นคนแบบว่า ยังไงอะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะ
พี่เป็นคน พี่ไม่ใช่คนเซ็กซี่อ่ะโดยนิสัยอะนะเป็นคนแบบแมนแมนลุยๆ
อืม
แต่ก็หญิงหญิงบองบองติ้งตองไปวันๆเรื่อยๆ
บองบอง อืม
ทุกสิ่งดูสวยงามและมันก็เป็นนิยาม ที่อยู่ในคำว่ารัก
รู้สึกเหมือนอ้วนไหมคะว่า บ้านของคนเราเนี่ยจะมีหน้าตาตามนิสัยของเจ้าของบ้านค่ะ ก็ดูอย่างพี่จ๊ะจ๋าสิคะ ความที่เขาเป็นคนน่ารักหวานแหวว บ้านของเขาก็เลยออกแนววินเทจหวานแหววตามไปด้วย และหนึ่งวันกับสาวตาโตแก้มป่องคนนี้ไม่หมดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราสองคนจะออกไปซิ่งนอกบ้านกันต่อค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนบ้าง ติดตามชมอาทิตย์หน้านะคะ
La da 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 da.